ครับ นี่บรรยากาศเศร้าๆครับ ครับมาเบิ่งกันครับว่าเดือดบ่เดือดครับตอนนี้โอ้เดือดกระจายครับ อ่า อัปเดตบ่อตอนเช้าๆครับ ขึ้นตุ๊กแกได้ครับปลาบ่ต้องย่านครับ มีมัดครับปลา โอ้ยตัวนั้นขึ้นไหมปลาน้ำมันครับ อืม ครับเบิ่ง ส่วนมากสิบึก ส่วนมากสิบึกครับ หลาย หืมพี่น้องเบิ่งครับ ความเดือด ครับเบิ่งบรรยากาศเศร้าๆครับ เดือดครับผม ความเดือดครับ บรรยากาศเช้าๆครับ เบิ่งครับ บรรยากาศเช้าๆครับ เดือดครับ โอ้ยไปเป็นน้ำหางเลย ไปเบิ่งครับฟังเสียงป่าแต่ได้ยินในกล่อง มันมีหัวอาหารเลยครับนี่ <laughs> ครับว่าแม่นปลากินหัวอาหารเลยครับอันนี้ปลาบอนเลยครับ นี่ ฟังเสียง อุ้ย ตะยานครับ โอ้ยหนูขึ้นโอ้ย ปาดปาดปาดนี่ใส่ประมาณสามสิบสี่สิบนี่หลายแห้งครับ เดือดครับเศร้าๆมันไปกันเป็นฝูงนะครับนี่เบิ่งเลย มันเข้าเป็นฝูงครับ ช่วงเศร้าๆปลาสิเข้าฝูงครับผม นี่ ผมไม่ได้เดินไปฟังน้ำผุนครับอันนี้ผมอยู่ฟังทางอีกฝั่งหนึ่งครับ ห่างกันประมาณห้าสิบเมตรสี่สิบเมตร เศร้าๆครับ เบิ่งกับปลา เอาครับ เออผียักษ์ของเฮาครับเบิ่งครับ <laughs> เอาพี่น้องเบิ่งเต็มๆเด้อ ครับเราผมถ่ายให้เบิ่งจ้าๆเลยเศร้าๆครับ เดือดครับกลางบ่อมันไปกับมีกลุ่มครับ อือ ยังเดือดครับตัวคุณใหญ่โอ้คุณหนุกสุดแล้วพี่น้อง ครับนี่ยามมื้อเช้าครับให้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้า ครับ เดือดไหมครับเดือดมากตอนนี้ ไปไปไปพี่น้องเว้ย เอาเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องครับเราถ่ายเบิ่งคร่าวๆครับ ครับบรรยากาศสายๆครับผมอ่ะ มาให้หัวอาหารปลาครับ ขุนบ่อปลาครับบ่อราคาแสน โอ้น้ำเดือดครับน้ำเดือดฝั่งนู้น ได้ยินเสียงไม่ได้ครับ เอาสาดเลยลูกอ่ะเอาบ่อนี้ก่อน เออไม่ได้ให้เยอะนะครับโอ้ตกปลาตกใจครับ อ่ะ งานนี้เอาเอาไปตักมาอีก มาแล้วมาแล้ว ตักมาอีกสายๆครับบรรยากาศ ปลานิลบ่อนี้ตัวใหญ่ๆนะครับนี่ หัวไซโลสองตัวโลกว่าครับ โยนไปเลยโยนแรงๆ ครับผมเออครับ ไปให้บ่อนู้นไปให้บ่อนู้นต่อครับ ขอถังหาถังไปเคาะนี่ มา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  ระวังแตนนะลูกเออนี่ไงแตน พี่จอนนี่โดนแล้ว นี่เห็นไหม เออไป ครับช้าๆครับ สาดไปเลยสาดไปแรงๆเด้วันนี้ไม่ได้พอสาดเองไป สาดไกลหน่อยอันนี้ โอ้ โอ้อ่ะไปโอ้ตกใจตกใจ ครับไปสาดแรงๆสาดแรงๆนะครับ มามามาครับมาแล้ว เริ่มเป็นคลื่นมาแล้วครับ คุณไว้คุณไว้ครับคุณไปเรื่อยๆก่อนจะถึงที่สิบเจ็ดครับผม โอ้ เอา ครับเริ่มมาแล้ว ใหญ่ๆ ครับ ตัวนี้จะเป็นบึกอันที่ขึ้นขึ้นจะบึกปอกเยอะนะครับ บึกใหญ่เขายังไม่ไม่โชว์ เขาจะเริ่มมาแล้วเขาจะเริ่มมาแล้วเอาให้อีกลูกให้อีกให้อีก ให้อีกครับ ตักเยอะเลยตักเต็มถ้วยเลย เออ ตักเต็มถ้วยเลยเออนั่นแหละ ตอนนี้บัตรใกล้เต็มแล้วนะครับใกล้เต็มแล้วนะครับผมอือหือ คุณไว้ก่อนครับคุณไว้คุณไว้ โอ้เริ่มเดือดแล้วครับ เริ่มเดือดแล้วครับมาดูบ่อนี้กัน โอ้โหหัวบึกพี่น้อง <laughs> เอามาให้วันนี้โอ้หัวปลาบึกลูกเอามาให้วันนี้อีกโอ้หัวบึกใช้สิบกว่า
ไหนล่ะ
สิบกิโลเยอะมาก นี่แหละนี่ไงเนี่ยมีแต่ปลาบึกนะ
ปลาเยอะ
ปลาบึกปลาบึกไม่มีสวายเลยที่ขึ้นมากิน นี่นี่พวกนี้จะใหญ่ๆไหม พวกนี้จะใหญ่หน่อย สาดไปครับเออนั่นแหละสาดไป มาละเริ่มวันนี้ก็เริ่มมาครับ เริ่มเดือด บรรยากาศเช้าๆสายๆครับช่วงสี่โมงเช้าครับ ตรงนี้ก็บึกเยอะ โอ้ยเดือด ครับ เดือดมาก ครับตัวมาเฝ้าเลยครับนี่ ผมก็ต้องมานอนโอ้หมูบึกใหญ่ไหมลูก ใหญ่ไหม หืม บึกไซส์นี้เยอะ มีตั้งแต่ไซส์ห้าหกเจ็ด
เอาเบ็ดมาตกกัน
สิบกว่ายี่สิบ
เอาเบ็ดมาตกได้
มีแต่รุ่นนี้เยอะนะ
ดูหัวปลาบึก
โอ้ ใช่
เนี่ย
มีแต่หัวบึกนะครับนี่ ไม่สบายถ้าเบิ่งดีๆเด้อ ไม่สบายนะมีแต่หัวปลาบึกนะปลานิลนี่ลูก
หัวปลา นี่อันนี้
แต่บึกใหญ่ๆไม่ค่อยมาครับอยู่กลางหนองดูไผ่เต็มบ่อย ยี่ไก่
ว่าเอาแหไปวางด้วย
โย่ ครับ เอาหมดย่างหัวหันให้อีกลูก
ยังยังยัง
อ่ะตัดเป็นคลิปๆไปนะครับช่วงสายๆของวัน ครับ คุณปลาไปเรื่อยๆครับ โอ้ยยักษ์ใหญ่อยู่กลางบ่อครับ
ให้ได้ด้วย
โอ้ยดู เอา รีบตัดสินใจนะครับบัตรราคา ห้าพัน บาทนะครับผม
ปลาอะไรกินหินหางแดง
ไม่รู้มันมีปลากระโห้ไทยด้วยโลกกระโห้ไทยมันมีมันมีหลายมันมีแบบว่า เขาเรียกว่าไงลูกหลายไซส์ ครับมีตั้งแต่ไซส์ใหญ่ๆถึงไซส์เล็กๆไซส์เล็กไปหาไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่มาหาไซส์เล็กประมาณนี้
ปลาอะไรเนี่ย คือแบบอะไรวะ
แค่นี้ครับสายโอ้บึกใหญ่ขึ้น ครับเอาสำเนียงครับพี่น้อง ครับผมทีมงานมีช่างตีบกับจอนนี่ครับ บอกราคาแสนขึ้นครับผมยังไม่รู้ว่าแสนเท่าไหร่แต่ปลาขึ้น <laughs> ขึ้นอยู่ฝั่งนู้นเยอะครับ เอาลองดูเลยเด้อลองดูเลยเด้อ ถูกไม่ถูกเรารู้ครับเพราะว่า ปลาเนี่ยมันไปเป็นกลุ่มครับตอนนี้ ครับมาแล้วครับเข้ามานี่ก่อนก็ได้ อืม ระวังดูไม้ดูอะไรเพราะว่าตออยู่นี่มีตอหนึ่ง มันเป็นขอน ครับ ดูอยู่หงาไม้รถโอ้ยไผ่อยู่หงาไม้ครับอันนี้เอาของมุมกันนะครับ เอาไป ไม่แตกเท่าไหร่ครับ เอาไปลงไปแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วไปแล้วครับโดนแล้วนะครับ อันนี้นะครับโอ้โหพี่จอนก็โดนครับเอาครับผมอันนี้ครับให้หัวอาหารฝั่งนู้นนะครับอันนี้ท้ายบ่ มุนบ่ครับ เอาแหบอกแล้วจะเทียบใกล้กันครับเล่นหากันเมื่อป่าบัดนี้ เรียบร้อยครับ บ่มีหัวอาหารใดๆนะครับมองนี้ เอ้าลูกกระโหอินเดียเหรอ แหซ่อนกันบ่บัดเนี่ย แหแหของกันบ่ ดึง <laughs> ดึงว่าคืนครับพี่น้อง โอ้บึกบึกไซส์เล็กก็มีครับ โอ้ยยังบาดดีบึกไซส์ดีขึ้นไรได้บาดดีพี่น้อง โอ้อันนี้มันจะมีเพราะว่าไซส์เล็กเอาลงใหม่ล่าสุดนะหลายหลายตัวนะครับแล้วก็จะมีไซส์ใหญ่ๆเยอะนะครับ มีไซส์ใหญ่ไหม โดนใหญ่ไหม โอ้โดนใหญ่ด้วยนะครับโดนใหญ่ตัวเอ้ยไซส์ไหนน่ะแหคุ้มก่อน มันมีไซส์ใหญ่โดน คุ้มคุ้มคุ้มไซส์ใหญ่โดนครับไซส์ใหญ่บาทแรกเลย ครับโอ้โหอันนั้นคือโอ้เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งก่อนนะ ไซส์ใหญ่โดนนะครับแหมาพันกัน นะครับโอ้ ไม่เล็กครับตัวนี้ โอ้ ครับโอ้อือครับบาทแรกเลยนะครับ โอ้ยนี่นี่เอากดไลค์มานะครับแล้วผมซูมไว้ใกล้ครับดูไซส์นะครับอือหือครับผมเอาเตรียมปลดปลาได้เลย ครับผม อันนี้ปล่อยเลยนะครับ ปล่อยไปแล้วนะครับ ดึงแงขึ้นมาครับ <laughs> เอาทั้งเทโพเทพาครับผม ทั้งบึกทั้งสวายครับ <laughs> ดูป่าบ้านพังมันครับวันนี้ น้ำเดือดเอาครับสวัสดีกันพี่น้องครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องเซียนแหเซียนสะดุงทุกท่านครับผมครับ มื้อนี้บรรยากาศเศร้าๆครับที่บ่อเงินแสนครับผม ครับ เฮาสิเริ่มทำการในวันที่สิบเจ็ด ธันวานี้นะครับโอ้โหขึ้นให้ดูเลยนะครับนี่ปกติใหญ่ พี่น้องเบิ่งกันชัดๆเด้อครับ ปลาหน่อยปลาหลายก็ให้พี่น้องตัดสินใจเอาเองเด้อครับ ครับวันที่สิบเจ็ดนะครับนี่ดูนะครับน้ำเดือด ฝั่งนู้นนะครับอ้าวเดือดครับอันนี้จะ รวมๆบึกกว่าสามร้อยห้าสิบตัวนะครับเราจะมีไอ้ไซส์ใหญ่ๆนี่ เยอะนะครับรุ่นห้าสิบลงมา ห้าสิบ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบนะครับ มีเยอะนะครับ รุ่นประมาณนี้ครับ โอ้โหพี่น้องดูบรรยากาศเช้าๆนะครับ โอ้ยพี่น้อง เห็นสัตว์ป่ะนะ ปลาได้ครับประมาณเอียงเด้นี่มีแต่ปลา เดือดได้ครับกลางบ่อให้เบิ่งเลยครับบรรยากาศเช้าๆครับ โอ้ยพี่น้องเดือดคักเดือดแน่ครับอยู่กลางบ่อ ครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ นี่ไม่ได้ได้เกี่ยวโอ้ย นกพี่น้องเห็นนกมันขึ้นมาเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าไงกล่องจับทันดูน้ำหางครับ นี่เอาให้เบิ่งกันจ้าๆครับ หนูครับไปขึ้นกันแล้วครับนี่ รุ่นประมาณห้าสิบถอยนะครับแล้วก็จะมีเทพานะครับ เทพาก็ ได้ยินเจ้าของบ่อมีเอาข้าวไซส์ห้าสิบโลนะครับแต่ไม่รู้ว่ามีกี่ตัว แล้วก็จะเป็นเทโพนะครับอือหือให้ดูนะครับ เนี่ยเอาพี่น้องเบิ่งเอาครับ สาใจว่าสาใจ แต่ผม น่าจะมีเลยห้าสิบโลแบบมีแน่ครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีกี่ตัวแต่ห้าสิบถอยนะ โอ้ยพี่น้องเบิ่ง เบิ่งน้ำหาง ปาด บ่น้อยเลยครับแต่ละตัวที่ขึ้นมีแต่ใส่ระดับสามสิบสี่สิบห้าสิบทั้งนั้นเลยครับที่ขึ้นอยู่ท้ายบ่อ ตรงกลางนี่ไม่ต้องเว้าถึงครับเดือดครับ อันนี้ผมมาถ่ายบ่อของหมู่บ้านที่เราเทสนะครับ นี่ ใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่ผมบอกเลยว่าใหญ่ ปลาแต่ละตัว เอาพี่น้องเบิ้งเอาโลด ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เป็นคลิปคลิปช็อตไปเด้อ ครับ โอ้แต่ว่า กลางบ่อครับ คักคักอีหลีครับ ให้เบิ่งกันจ้าๆเลยกลางบ่อ เว้ยกล้องซูมได้คือเพิ่นนี่นี่ครับโอ้ยนกแต่ละตัวกลางบ่อครับ ในกล่องมันห่างไกล ใกล้ๆแน่จักหน่อยก็ใครแน่เนาะ มันขึ้นแต่อยู่กลางบ่อ ครับเอาเดี๋ยวผมจะปิดคลิปประมาณนี้ก่อนนะครับต่อท้ายให้เบิ่งเป็นคลิปคลิปช็อตๆไปครับ วันที่สิบเจ็ดนะครับเจอกันเลยนะครับเซียนแหทุกท่านนะครับ บัตรราคาเราแจ้งอีกทีใน ในคลิปดีกว่านะครับผมเรา ครับว่าเราจะทำรางวัลด้วยไหมน่าจะมีรางวัลนั่นแหละครับแต่ว่าบึกตรงนี้เยอะแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับส่วนมากขึ้นเนี่ยจะเป็นบึกนะครับสวายก็ เยอะเหมือนกันบึกก็เยอะเหมือนกันนะครับบึกเริ่มตั้งแต่ไซส์เล็กๆไปเลยนะครับ มีตั้งแต่ไซส์พี่ป๊อกนะครับเพราะว่ามันเป็นบ่อแข็งนะครับจนถึงไซส์ระดับห้าสิบโลนะครับ น่าจะหลายร้อยตัวนะครับในในบ่อนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ